อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับโรงเรียนท่านประเมินโรงเรียนพระราชทานวันที่ยี่
ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายน
ขอให้โชคดีนะครับ
นะครับขอบพระคุณครับท่านนะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยก็รู้สึกว่าเรื่องของอาการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับจังหวัดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนที่ผ่านเข้ามาสู่ระดับจังหวัดนะครับโรงเรียนที่ทำการแข่งขันชุมชนเทศบาลสามนี่ของเทศบาลก็เป็นประถมศึกษาขนาดใหญ่อันนี้ไม่มีคู่แข่งก็สบายๆนะครับแข่งตนเองนะครับส่วนขนาดกลางระดับมัธยมศึกษานี่ก็มีคู่แข่งแล้วนะครับระหว่างโรงเรียนนาว่าพิทยาคมอำเภอนาว่าระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางและก็โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ของท่านผู้ในการพนมศักดิ์ชัยธงยศในต่อยมาหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ขึ้นชกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเจอกระดูกใหญ่นาว่าพิทยาคมก็เหลือหนึ่งนะครับโดยนาว่าก็จะประเมินในวันที่ยี่สิบหกนะครับส่วนคำเตยอุปถัมภ์ยังพอมีทางดูทางมวยก่อนนะครับยี่สิบเจ็ดก็ทำการคัดเลือกกันอีกคู่หนึ่งนะครับที่ประกบกันระหว่างโรงเรียนอุเทนพัฒนาและก็โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยานะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ทั้งคู่นะครับก็อุเทนพัฒนาก็เจอกระดูกใหญ่หน่อยก็คือโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาของท่าน สิริชัยไตรราชนะครับโดยอุเทนพัฒนาประเมินวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับนาแกสามัคคีมวยใหญ่มัน ยังมีโอกาสก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับพฤศจิกายนอะยังไงก็ช่วยไปลุ้นไปเชียร์กันแล้วกันนะครับเราเป็นเพื่อนกันก็มาดูว่าผลงานนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านท่าอุเทนนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเป็นประถมศึกษาขนาดกลางนะครับก็คงจะไม่ได้มีการแข่งขันกันเพื่อเหลือหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าแข่งตนเองเพื่อให้ได้เกณฑ์ผ่านเกณฑ์เท่านั้นเองนะครับโรงเรียนศรีโพนทองวิทยามัธยมศึกษาขนาดเล็กก็แข่งตนเองนะครับอนุบาลเมืองนครพนมหรือเทศบาลหกนะครับก็เป็นประเภทก่อนประถมศึกษาขนาดกลางนะครับก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านโดยเฉพาะอุเทนพัฒนานะครับห้าสิบหกปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย และครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อวานนี้ท่านว่าที่ร้อยตรีธิวัฒน์จำปาชัยศรีก็มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมห้าสิบหกปีอุเทนพัฒน์จะสำเร็จหรือไม่ก็วันที่ยี่สิบแปดก็เป็นว่ารู้ผลกันนะครับประกาศสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับเรื่องของการคัดเลือกผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับประเภทผู้บริหารครับได้แก่ท่านพนมศักดิ์ชัยธงยศนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับและก็นายวีระดีแนบเนียวดีแนบเนียนผู้อำนวยการโรงเรียนศรีโคตรบูรณ์นะครับนายธีระพงศ์วีระชานนท์นะครับโรงเรียนบ้านพึ่งวิทยาคมนะครับครูผู้สอนก็คือนางพิจิตราวิชนาโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับนางมณีรัตน์กายราชโรงเรียนนาว่าพิทยาคมนายปรารถนาอุสาโรงเรียนสนธิราชวิทยานายพานุพงษ์คำลือโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับนายควรคิดสินสวัสดิ์จากโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยานะครับส่วนผู้ให้การสนับสนุนลูกเสือดีเด่น แห่งชาติ ขออภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็คือนายสมชัยอุมวันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง และก็นายชัยชาญอ่อนคำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง นะครับอ่ะก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับก็เปิดสอบบรรจุครูผู้ช่วยตำแหน่ง ทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยสิบสี่อัตราทั่วประเทศนะครับก็จะเปิดรับสมัครช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับอ่าก็บรรจุปริญญาตรี สี่ ปีก็เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับถ้าหลักสูตร ห้า ปีก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ บาทดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของครูบ้านนอก ดอท คอม กันแล้วกันนะครับเรื่องของกบข.เป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านวัฒนาไตรยราชหรือท่านผู้อำนวยการปรารถนาพลมาก็ส่งข่าวมาตลอดนะครับเรื่องของการที่ทาง ทางรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีจะนำเรื่องเข้าพิจารณาในเรื่องของการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติกลับไปใช้สิทธิ รับบำนาญตามพระราชบัญญัติบำนาญบำเหน็จบำนาญพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับซึ่งก็ถูกบรรจุไว้เป็นเรื่องพิจารณาในเรื่องวาระแรกแล้วนะครับเพราะนั้นก็คงจะขอเชิญชวนสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจและรอฟังลุ้นกันนะครับว่า ทาง ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีจะผ่านให้วาระสามวาระรวดได้หรือไม่ก็เร็วๆนี้นะครับก็คงจะมีข่าวดีออกมาให้ชื่นชมเพราะขณะนี้ทาง ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็เห็นชอบแล้วก็จะพิจารณาให้รวดเดียวสามวาระรวดเลยนะครับทางท่านปริยาธรเสนาส่งข่าวมานะครับบอกว่าทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับจะจัดกิจกรรมการยกย่องเชิดชูเกียรติปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่นและก็มีผู้อุปการะ คุณต่อการใช้ภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็จะมีการยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ภาษาไทยด้านการ ใช้ภาษาถิ่นตลอดจนผู้สนับสนุนนะครับถ้าท่านใดที่มีผลงานพอที่จะนำเสนอก็เสนอรายชื่อพร้อมประวัติพร้อมผลงานนะครับไปที่สพม ยี่สิบสอง ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเพื่อทางสพม ยี่สิบสอง ก็จะพิจารณาและก็ส่งคัดเลือกให้กับสำนักวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารต่อไปนะครับโดยมีคุณสมบัติต่างๆก็ดูได้ที่เว็บไซต์ของสพม ยี่สิบสอง กันแล้วกันนะครับพูดถึงครูแล้วขณะนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักงาน สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาร่วมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคลนะครับก็อีกหน่วยงานหลายหน่วยงานก็มีการจัดกิจกรรมครูดีไม่มีอบายมุขนะครับถ้าใครที่ได้ดำเนินการมาแล้วก็คือเรื่องคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหกตามหลักพุทธ พุทธธรรมมีศีลธรรมปกตินะครับถ้าทำต่อเนื่องมาแล้วสองปีมีหลักฐานชัดเจนก็รวบรวมส่งได้นะครับเพื่อที่จะรับรางวัลโครงการครูดีไม่มีอบายมุขนะครับโดยจะเข้ารับรางวัลปีนี้เป็นปีที่สามนะครับก็คือสามร้อยสี่สิบแปดคนโดยจะมีการมอบรางวัลในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานนี้เจริญพรคำจารย์รวบรวมคงจะได้นะเพราะงดเหล้ามาทุกทุกปีนะครับก็คงจะได้เข้าโครงการครูดีไม่มีอบายมุขก็ลองดูนะครับเกณฑ์นี้สามารถดำเนินการได้ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ในการทิพวรรณเสนจันทิชัยส่งข่าวด่วนมานะครับว่าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาขอเรียนเชิญผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมทุกท่านนะครับเข้าร่วมประชุมประจำภาคเรียนที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่งมีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบนะครับก็ขอเชิญผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมครับประชุมที่หอประชุมโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมครับท่านสวัสดีครับ
ครับมาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
นี่ถือว่าเป็นแบบอย่างอย่างดีสำหรับลูกหลานครูบาอาจารย์นะฮะ ที่ ถือว่าสมแล้วครับที่เป็นลูกหลานเยาวชนที่เรียนรู้ทุกเรื่อง ทั้งคณะครูอาจารย์และนักศึกษาคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมร่วมกันสื่อสืบสานการ เกี่ยวข้าวทำนานี่เขาลงแขกกันเลยครับเกี่ยวข้าวที่แปลงนาสาธิต ของสาขาวิชาเครื่องจักรกลการเกษตรคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมเมื่อวันก่อนครับน่ารักมากลูกหลาน แล้วก็พูดถึงมหาวิทยาลัยนครพนมเนี้ย ทางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหะสิริวงศ์นะฮะ ขอเชิญบรรดาพี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวฟิลิปปินส์จากพายุ ไต้ฝุ่นไหเยี่ยน ที่เป็นเขาเรียกว่าซุปเปอร์พายุที่มันทำลายล้างมหาศาลทำให้พี่น้องประชาชนคน ประชากรคือคนคนอยู่ร่วมกันร่วมโลกเนี่ยนะ ตายแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานมากเราคิดว่าคนไทยใจบุญนะฮะก็อยากจะให้แบ่งปันความสุขหรือว่าไปช่วยเหลือท่านเหล่านั้นใครสนใจที่จะบริจาคร่วมกับมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าไปที่บัญชี สี่ศูนย์แปด ศูนย์ เจ็ด ห้าเก้าเก้าสี่ ศูนย์นะฮะ ชื่อบัญชีว่าน้ำใจชาวมหาวิทยาลัยนครพนมสู่ผู้ประสบภัย ในฟิลิปปินส์นะฮะก็ถ้ายังไงสอบถามไปได้ ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะ สอบถามไปได้ที่ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด ถึง แปดครับผมครับ ครับเอ่อถ้ายังไงยังไง